สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้แพลวจะพาไปชมบริเวณบ้านพักสวนสน อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยค่ะ บ้านพักสวนสน อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพ อำเภอเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ทางเข้าตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ถ้านับระยะจากบริเวณด้านล่างตีนเขาแถวๆหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่ ขับขึ้นมาถึงทางเข้าบ้านพักระยะประมาณ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ และขับเลยวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารไปประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตรก็ถึงแล้วค่ะ มาถึงทางเข้าบ้านพักแล้วค่ะ เลี้ยวขวาเข้าไปแล้วขับตรงเข้าไปติดต่อบริเวณศูนย์บริการด้านในได้เลยค่ะ เดี๋ยวแพลวจะขับเข้าไปจนถึงบริเวณจุดแรกที่เป็นบ้านพักหลังแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นแพลวจะเดินไล่ถ่ายให้ดูจนครบทุกจุดด้านในค่ะ เส้นทางด้านในจากบริเวณบ้านหลังแรกไปแล้ว ถนนจะเป็นการเดินรถทางเดียวค่ะ ก็เลยจะไล่ถ่ายให้เพื่อนๆดูจุดต่างๆได้ง่ายหน่อยค่ะ นี่นะคะ พอเราขับเข้ามาบ้านหลังแรกที่จะเจอคือบ้านสุเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือไผ่ดำ ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำพักได้ แปด คน ราคา สองพันห้าร้อย บาท ถ้าเข้าพักวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงกับหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พอขับเลยบ้านสุเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่ง มานิดนึง จะเป็นการเดินรถทางเดียว ต้องขับไปทางขวาเท่านั้นค่ะ ห้ามเลี้ยวซ้าย พอขับเลี้ยวขวาเข้ามาตามทางนิดนึง ด้านขวามือจะเป็นบ้านพักหลังที่สอง ชื่อว่าบ้านสุเทพ หนึ่งศูนย์สอง หรือสวนสน ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำพักได้ สี่ คน ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงกับหยุดนักขัตฤกษ์ลดเหลือ หนึ่งพันห้าสิบ บาท โดยมีลักษณะเป็นบ้านแฝดสองห้องติดกัน ห้องทางขวาคือสุเทพ หนึ่งศูนย์สองทับหนึ่ง ห้องทางซ้ายคือสุเทพ หนึ่งศูนย์สองทับสอง ถ้าเราไม่ได้จองทั้งสองหลังก็อาจจะมีคณะอื่นพักข้างๆเรานะคะ ถัดมาจากบ้านสุเทพ หนึ่งศูนย์สองทับหนึ่ง และสอง จะเป็นบริเวณลานจอดรถค่ะ และพอเลยลานจอดรถมาจะเป็นบริเวณศูนย์บริการสำหรับติดต่อเกี่ยวกับบ้านพักและเต็นท์ค่ะ นอกจากนี้ด้านในยังเป็นบริเวณร้านอาหารด้วยค่ะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอปั๊มตราประทับอุทยานตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ หรือถ้าใครไม่ได้ขับขึ้นมาถึงด้านบน สามารถขอปั๊มได้อีกจุดตรงบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่อยู่ตรงข้ามกับอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยได้นะคะ ด้านในอาคารมีปลั๊กไฟให้ใช้สำหรับคนที่มากางเต็นท์ด้วยค่ะ บริเวณตรงข้ามที่ติดต่อเกี่ยวกับบ้านพักจะมีบ้านอยู่หนึ่งหลัง หลังนี้จะเป็นบ้านรับรองไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าพักค่ะ ถัดมาจากบริเวณที่ติดต่อเกี่ยวกับบ้านพัก จะมีบันไดให้ลงไปด้านล่างได้ค่ะ จะเป็นทางลงไปห้องน้ำ พื้นที่สูบบุหรี่ และยังมีทางเดินสำหรับลงไปจนถึงบริเวณด้านล่างทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารค่ะ ระยะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เดินลงมานิดนึงจะเจอแยกซ้ายและขวา เลี้ยวขวาคือทางไปห้องน้ำค่ะ ด้านหน้าคือห้องน้ำหญิง ส่วนห้องน้ำชายจะอยู่ด้านหลังค่ะ ด้านในห้องน้ำค่ะ ส่วนแยกทางซ้ายคือทางลงไปพื้นที่สูบบุหรี่และทางเดินลงไปวัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ ถัดจากที่ติดต่อบ้านพักจะเป็นบ้านหลังที่สาม คือบ้านสุเทพ หนึ่งศูนย์สาม หรือชุ่มฉ่ำ ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำพักได้ แปด คน ราคา สองพันห้าร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงกับหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถัดจากบ้านสุเทพ หนึ่งศูนย์สาม จะเป็นบริเวณร้านกาแฟค่ะ รวมถึงเป็นจุดชมวิวตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยค่ะ ด้านข้างร้านมีที่จอดรถบริการ ตรงข้ามร้านมีที่แขวนจักรยานบริการ อากาศบริเวณแถวโซนบ้านพักช่วงกลางวันมีลมพัดผ่านมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ถึงกับร้อนมาก ถัดมาจากบริเวณร้านกาแฟจะมีบ้านชื่อว่าสุเทพ หนึ่งศูนย์สี่ หลังนี้เป็นบ้านรับรองเช่นกันค่ะ ถัดมาจะเป็นบ้านสุเทพ หนึ่งศูนย์ห้า หรือซางคำ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำพักได้ หก คน ราคา สองพันห้าร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงกับหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถัดมานิดนึงเราจะเจอแยกซ้ายและขวา ถ้าเลี้ยวขวาคือลงไปบ้านพักสุเทพ หนึ่งศูนย์หก และสุเทพ หนึ่งศูนย์เจ็ด ขับลงมาหลังแรกคือสุเทพ หนึ่งศูนย์หก หรือสามปอยหลวง ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำพักได้ สิบ คน ราคา สามพัน บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงกับหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ สองพันหนึ่งร้อย บาท และด้านในสุดคือบ้านสุเทพ หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือชมพูพิง ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำพักได้ หก คน ราคา สองพันห้าร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงกับหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สำหรับคนที่พักบ้านสุเทพ หนึ่งศูนย์หก และสุเทพ หนึ่งศูนย์เจ็ด ขับลงมาแล้วสามารถจอดรถบริเวณไหล่ทางตรงนี้ได้ค่ะ พอจะออกก็ขับต่อขึ้นไปแล้วเลี้ยวขวานะคะ ย้อนกลับมาตรงจุดนี้กันต่อค่ะ ถ้าใครจะไปทางออกหรือจะไปบ้านหลังอื่นต่อก็ให้ไปทางซ้ายค่ะ พอขับต่อมาสักพักเราจะเจอสามแยกค่ะ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปบ้านพักเจ้าหน้าที่ ตรงมุมสามแยกนี้มีบ้านพักบริการอีกสองหลัง หลังทางขวาคือบ้านพญาไม้ หลังทางซ้ายคือบ้านจำปี ทั้งสองหลังนี้จะไม่ได้เข้าระบบเว็บอุทยาน ต้องโทรจองตรงกับอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพค่ะ และบริเวณด้านซ้ายตรงแยกนี้มีลานจอดรถบริการอีกหนึ่งจุดค่ะ และมีบันไดสำหรับเดินขึ้นไปบริเวณลานกางเต็นท์ และบ้านสุเทพ หนึ่งศูนย์เก้า หรือซางจิง ที่เห็นอยู่ด้านหน้าด้วยค่ะ ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำพักได้ แปด คน ราคา สองพันห้าร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงกับหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าเราเลี้ยวซ้ายจากตรงสามแยกมาไม่ไกล จะเจอกับบ้านสุเทพ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือสารพีค่ะ บ้านสุเทพ หนึ่งหนึ่งศูนย์ สารพีมีบริการทั้งหมด แปด ห้อง โดยห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับหนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับห้า ราคา สี่ร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงกับหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ สองร้อยแปดสิบ บาท ขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ พักได้ สอง คน ห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับหก และ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับเจ็ด ราคา ห้าร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงกับหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบ บาท ขนาด หนึ่ง ห้องนอน พักได้ สี่ คน ไม่มีห้องน้ำในตัว และห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับแปด ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ตรงกับหยุดนักขัตฤกษ์ ลดเหลือ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ขนาด หนึ่ง ห้องนอน พักได้ สิบหก คน ไม่มีห้องน้ำในตัวค่ะ ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาพอที่จะจอดบริเวณไหล่ทางได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นรถยนต์แนะนำไปจอดตรงลานจอดรถสามแยกก่อนหน้านี้นะคะฝั่งนี้คือห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับหนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสี่ โดยห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับหนึ่ง จะอยู่ด้านในสุด และไล่มาตามลำดับคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสาม และ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสี่ ห้องด้านนอกสุด ห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับหนึ่ง และ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสี่ จะมีหน้าต่างสองจุด คือด้านหน้าห้องและด้านข้างห้อง ส่วนห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสอง และ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับสาม จะมีหน้าต่างจุดเดียว คือด้านหน้าห้องค่ะ ส่วนฝั่งนี้คือห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับห้า ถึง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับแปด ค่ะ โดยห้องแรกสุดนี้คือห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับห้า ที่แพรวเข้าพักในวันนี้ค่ะ เข้ามาก็จะเจอกับเตียงใหญ่หนึ่งเตียง มีหมอนผ้าห่มผ้าเช็ดตัวให้สองชุด ในห้องไม่มีแอร์หรือพัดลมนะคะ แล้วก็ตรงมุมนี้มีโต๊ะเครื่องแป้งหนึ่งตัว มีกระดาษทิชชู่และน้ำเปล่าให้สองขวด ห้องนี้เป็นห้องริมมีหน้าต่างสองจุดค่ะ ด้านในห้องน้ำมีอ่างล้างมือและกระจก ชักโครก และมีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมฝักบัวให้ค่ะ ข้างๆห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับห้า จะเป็นห้องน้ำรวมสำหรับคนที่พักห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับหก ถึง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับแปด ค่ะ ด้านในห้องน้ำค่ะ ถัดจากห้องน้ำรวมจะเป็นห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับหก และ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับเจ็ด ค่ะ แล้วก็จะมีขั้นบันไดเดินขึ้นต่อไปนิดนึงค่ะ พอเดินขึ้นบันไดมาแล้ว โซนด้านบนนี้จะเป็นห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับแปด ยาวๆเลยค่ะ ด้านข้างห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับแปด จะมีบันไดสำหรับเข้าออกจากบ้านพักได้ด้วยค่ะ แล้วก็ตรงแถวหน้าทางเข้าห้อง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับแปด จะมีบันไดลงไปห้องน้ำรวมด้านล่างได้อีกหนึ่งจุดค่ะ ด้านในห้องน้ำค่ะ ตอนนี้มาดูในส่วนของลานกางเต็นท์ตรงโซนบ้านพักสวนสนกันค่ะ ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่บริเวณเนินหญ้าด้านบนหลังเสาธงขึ้นมาค่ะ บริเวณลานกางเต็นท์จะมีห้องน้ำบริการอยู่หนึ่งจุดค่ะ ด้านในห้องน้ำค่ะ แถวแถวด้านหน้าห้องน้ำมีที่ล้างภาชนะไว้บริการ ประมาณทุ่มครึ่งแพลวเดินมาถ่ายบรรยากาศแถวแถวจุดชมวิวตรงร้านกาแฟค่ะ กลางคืนลมแรงเย็นสบายดีค่ะ อุณหภูมิช่วงเช้าประมาณหกโมงครึ่งค่ะ มารอชมพระอาทิตย์ขึ้นตรงจุดนี้กันได้ค่ะ สำหรับคนที่นอนบ้านพักก่อนกลับอย่าลืมนำกุญแจไปคืนด้วยนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ